กระทรวงการคลังแจ้งข่าวด่วนนะครับจะมีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สำหรับผู้ที่มีข้อมูลเชื่อมโยงกับการเป็นเกษตรกรและคุณสมบัติด้านอื่นๆนะครับมีการคัดกรองรอบพิเศษนะครับซึ่งก็จะประกาศผลตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยไปดูการประกาศผลไปตรวจสอบผลมาแล้วก่อนหน้านี้และท่านไม่ผ่าน ประกาศผลรอบเก็บตกนี้ท่านอาจจะผ่านได้หากว่าหลักเกณฑ์ที่เขามีการตรวจสอบครั้งที่2นี้ท่านผ่านนะครับเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบผลกันได้ตั้งแต่ 4 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือว่าเว็บไซต์ welfare.mof.go.th หรือว่าจะไปติดต่อตรวจสอบผลที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ก็ได้นะครับหากตรวจสอบแล้ว ท่านผ่านท่านก็สามารถนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส.ที่ท่านสะดวกนะครับยืนยันตัวตนเสร็จปั๊บถัดไปอีกวันหนึ่งก็ตรวจสอบผลการยืนยันตัวตนว่ายืนยันตัวตนสำเร็จหรือไม่หากยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ท่านจะสามารถได้เริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมนี้เลยแล้วก็จะได้วงเงินย้อนหลังในส่วนของเงินซื้อของได้ทบเพิ่มอีก300 บาทในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีวงเงินซื้อของ 600 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านตรวจสอบรอบเก็บตกนี้ท่านผ่านแต่ว่าไปยืนยันตัวตนไม่ทันวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ท่านก็ยังสามารถยืนยันตัวตนได้หลังจากนั้นแต่ว่าจะได้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปก็เป็นไปตามรอบที่กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้น 4 พฤษภาคมนี้ได้ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และไม่ผ่านเกณฑ์ท่านอาจจะผ่านในรอบพิเศษรอบนี้นะครับและอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการยื่นอุทธรณ์นะครับไม่ว่าท่านจะไปยื่นอุทธรณ์มาแล้วก่อนหน้านี้หรือยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เป็นคนละส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็มีประมาณ5 ล้านคน เข้าไปตรวจสอบใหม่ 4 พฤษภาคมนี้ท่านอาจจะผ่านเกณฑ์ตามคุณสมบัติที่เขามีการคัดกรองใหม่และได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ